สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ กลับมาพบกับช่องทาง YouTube ของน้องอ้อมนะคะ น้องอ้อมแต่งฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมได้มีรถนะคะ ข้างหลังของน้องอ้อมเองค่ะ เป็นรุ่น Next Gen Ranger นะคะ กระบะ สี่ ประตูนะคะ ในรุ่นของ WILDTRAK ค่ะ มาให้กับลูกค้าได้ชมได้ดูกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ แรงม้านะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ ราคาของเขาณปัจจุบันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ในส่วนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรนะคะ ให้กับเจ้าตัว WILDTRAK ตัวนี้บ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ เริ่มจากทางด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะได้ทำการใส่สกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะ ให้กับลูกค้าเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีดำเงานะคะ ตัดขอบด้วยสีดำด้านนะคะ แบบนี้ค่ะ และตามครีบตัวสีแดงนะคะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เองนะคะ มาด้วยพร้อมกับตัวมาตัวแรดนะคะ ตัวนี้ที่เป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะมีทั้งแรดมีทั้งม้านะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะ หรือลูกค้านะคะ request กับอ้อมได้นะคะ ว่าอยากได้สีอะไรนะคะ ถัดต่อมาค่ะ เป็นตัวกระจังหน้านะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ เป็นตัดขอบนะคะ สีดำด้านค่ะ ตามด้วยฟอนต์นะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ สีดำตัดขอบด้วยสีแดงนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ขนาดใหญ่ๆแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟ แอล ดี Light นะคะ แบบนี้นะคะ สีส้มนะคะ สามจุดให้กับลูกค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกันชนกันหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกันชนของ hammer นะคะ ที่ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะไม่ได้ทำการ ถอดกันชนออกมานะคะ แต่ทำการใส่ตัวครอบกันชนตัวนี้ไปนะคะ เป็นกันชนของ hammer เป็นแบบเหล็กนะคะ ทั้งชิ้นเลยนะคะ ให้กับลูกค้าเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงแบบนี้นะคะ ห่วงลากจูงตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับนะคะในส่วนของลากจูงรถหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้เลยอย่างดีเลยนะคะ มาตัวในตัวแคร้งตัวนี้ด้วยนะคะแคร้งตัวนี้ที่ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีแดงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ กันนะคะ ประโยชน์ของเขานะ กันหินกันทรายกันโคลนนะคะ เข้ากับตัวเครื่องตัวนี้ได้เลยค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟกันหน่อยค่ะ ไฟนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติเนาะ ในส่วนตัวนี้นะคะ ที่ติดที่มาคู่กับตัวรถให้อยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight Time นะคะ วิ่งส่งกลางวันนะคะ แบบนี้เลย ส่องกลางวันด้วยให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ในรุ่นของตัวนี้นะคะ ของ WILDTRAK ของเราค่ะ เดี๋ยวเราดูด้านข้างกันหน่อยค่ะ ด้านข้างนะคะ ได้ทำการใส่ซุ้มล้อนะคะ แบบนี้นะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ แบบไม่เห็นหมด และมีลวดลายนะคะ แบบนี้เลยหล่อๆเท่ๆแบบนี้เองนะคะ การ ติดตั้งของเขานะคะ จะเป็นด้วยกาวประสานยิงซิลิโคนทับ แล้วก็ตามยึดน็อตนะคะ ทั้ง สี่ จุดนะคะ ของตัวเขาของตัวน็อตเลยนะคะ มาพร้อมของตัวแม็กยางนะคะ ซีรีส์แม็กยางนะคะ จัมโบ้แบบนี้นะคะ เป็นคู่ตัวของรถมาเลยนะคะ จะเป็นแม็กยางขอบ ยี่สิบ ให้กับเอ้ยขอบ สิบแปด ให้กับลูกค้านะคะ แต่อ้อมได้ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นแบบเป็นแม็กแม็กยางขอบ ยี่สิบ ให้กับลูกค้านะคะ แม็กออฟลึกแบบนี้นะคะ ยี่สิบสี่ นะคะ ลบ ยี่สิบสี่ แม็กเป็นแม็กลายก้านนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นลายก้านตะข่ายแบบนี้ ตามด้วยขอบนะคะ สีเงินแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยค่ะ เพื่อความให้รถดูสปอร์ตและดูเท่มากขึ้น มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ยางของเขาซีรีส์ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้นะคะ ลุยได้ทั้งสภาพแบบถนนเรียบนะคะ แล้วก็ถนนลูกรัง ตัวนี้สามารถลุยได้เลย มาพร้อมกับตัวใส่ปีกนกนะคะ แบบนี้ให้กับลูกค้าแล้วค่ะ ปรับองศานะคะ ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้ที่ทำการติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ แล้วมาดูในส่วนด้านข้างหน่อยค่ะ ของเขานะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์บอกได้อย่างดีนะคะ เป็นไบเทอร์โบนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสีกราไฟต์ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ แบบนี้เลยให้กับลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในกระจกมองข้างหน่อยค่ะ กระจกมองข้างของเขานะคะ มาจากโรงงานเลยนะ ก็จะเป็นสีกราไฟต์แบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวสีส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวกล้องมองข้างนะคะ แบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราถัดมาดูด้านข้างกันหน่อยค่ะ เริ่มจากด้านบนเลยแคร้งนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ทำการใส่ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวสปอตไลท์ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะทั้ง สี่ จุดให้กับลูกค้านะคะ การใช้งานของเขานะคะ ก็คือใช้งานจากรีโมทได้เลยนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับลูกค้าแคมปิ้งนะคะ ขนสัมภาระของอะไรพวกนี้ค่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยค่ะลูกค้า แล้วมาในส่วนของด้านข้างรถกันหน่อยค่ะ สติกเกอร์นะคะ ลายแบบนี้นะคะ ก็เป็นลายคลาสสิกเนาะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ของโชว์รูมเราเป็นโชว์รูมที่แรกเลยนะ ตัวนี้นะคะที่ออกแบบให้กับลูกค้านะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าลายเลยนะคะ ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน หรืออยากได้แบบนี้ก็แจ้งอ้อมได้ หรือลูกค้ามีลายสติกเกอร์ในใจนะคะ ก็สามารถแจ้งอ้อมได้นะคะ อ้อมสามารถตัดต่อให้ลูกค้าได้ค่ะ มาพร้อมกับตัวเบ้ารองมือจับนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แบบนี้เลยนะคะ การใช้งานของเขานะคะ เวลาปิดเปิดรถนะคะ ตัวนี้นะคะ เล็บของเรานะคะ จะไม่ไปโดนกับตัวรถด้วยค่ะ ลูกค้า ชิ้นของเราอีกหนึ่งอย่างค่ะ บันไดข้างนะคะ แบบนี้เลยนะคะ บันไดข้างมาจากโรงงานเป็นพลาสติกนะคะ รับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลกรัม แต่ตัวนี้นะคะได้ทำการเปลี่ยนนะคะ ให้กับลูกค้าเป็นบันไดข้างของ hammer นะคะ แบบเหล็กอย่างนี้เลยนะ เป็นก้านยาวแบบนี้เลยนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ รับน้ำหนักได้ถึง สองร้อยกิโลกรัมกันเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้า มาดูดูส่วนของด้านท้ายกันหน่อยค่ะ ด้านท้ายนะคะได้ทำการใส่โลค่ะ เปลี่ยนถอด roll bar เดิมออกนะคะ roll bar เดิมจะเป็นพลาสติกเนาะ เราใส่ roll bar ใหม่ให้กับลูกค้าเป็นยี่ห้อของ hammer นะคะ ตัวนี้นะคะ ขาจะเป็นขายาวนะคะ ที่บอกขายาวเป็นแบบไหนก็จะเป็นยาวมาในส่วนของท้ายกระบะตัวนี้เลยเนาะ มาพร้อมกับตัวไฟดวงที่สามเบรกของเขาด้วยนะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยค่ะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันหน่อย ด้านท้ายนะคะ ก็ได้ทำการครอบไฟนะคะ เพื่อให้รถนะคะดูดุเด่นดู มีมิติมากขึ้นนะคะ ในส่วนตรงนี้มาพร้อมกับตัวครอบฝากระบะท้ายแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ทั้งชิ้นแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวหนังสือคำว่า Ford นะคะ F O R D เป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงให้กับลูกค้าค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะคะ มาจากคู่ตัวรถอยู่แล้วเป็นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัว Ranger ด้วยค่ะอะคริลิกนะคะ ตัวเล็กแบบนี้นะคะ ติดตั้งเสริมเพิ่มเติมเข้าไปให้รถดูสวยดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะ ไฮไลท์ของเราอีกหนึ่งอย่างค่ะ เป็นตัวกันชนท้ายแบบนี้เลยค่ะ hammer นะคะ เป็นแบบเหล็กเลยค่ะ ของเดิมของเขานะคะ จะเป็นพลาสติกเนาะ เราได้ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ มาพร้อมกับไฟถอยหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สองจุดให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็ห่วงลากจูงแบบนี้เลยค่ะ ที่เป็นสีแดงลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ มีสีแดงสีเหลืองอย่างที่ลูกค้าจะเห็นในคลิปว่ามันจะมีสีเหลืองด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถ request มาด้วยได้นะคะ ว่าอยากได้สีอะไร มาพร้อมกับตัวลากจูงตัวนี้เลยที่ติดตั้งเสริมให้กับลูกค้าเข้าไปอีกนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังมองหานะคะ กระบะสี่ประตูนะคะ แต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เต็มออปชั่นแบบนี้นะคะ ก็สามารถโทรสายตรงหาอ้อมได้นะคะ ศูนย์หกสอง สามสี่แปด หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง นะคะ อ้อมนะคะมีบริการนะคะ รับจองออนไลน์นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะจังหวัดไหนเรามีเจ้าหน้าที่นะคะ รับเซ็นเอกสารให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยค่ะ แล้วในส่วนของการส่งมอบรถนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับที่โชว์รูมนะคะ เราก็มีบริการส่งให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านเช่นเดิมค่ะ ก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ทัก inbox หาอ้อมได้นะคะ ตัวนี้นะคะ อ้อมสามารถตอบให้กับลูกค้าได้ทุกคำถามนะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ